สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องต้นข้าวแชร์ข่าวแชร์ดวง ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาในคลิป ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องด้วยนะคะ การดูดวงทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลค่ะดูไว้ให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างงมงายนะคะและอย่าคาดหวังมากเพราะสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรที่แน่นอน จงดูอย่างมีสตินะคะเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะบุญวาสนาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูดวงคนเกิดปีมะเมียกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ชายหญิงใดที่เกิดปีมะเมียธาตุไฟ ชันสาเป็นเทวดาผู้หญิงมิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นตะเคียนหรือต้นกล้วย ท่านผู้ที่เกิดปีมะเมียคนเกิดปีนี้ท่านว่าเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งแต่แรกๆเท่านั้นค่ะปกติมักเป็นคนปากแข็งใจอ่อนคิดการใหญ่โตพอใจถิ่นฐานบ้านเดิมไม่ชอบโยกย้ายที่ไหนค่ะ อยู่ที่ไหนมักทำตนให้เป็นคนรักใคร่มีความ อารมณ์ร้อนหน่อยๆโกรธง่ายหายไวแต่ใจบุญสุนทานค่ะ สภาพส่วนตัวทั่วไปเป็นคนคล่องแคล่วว่องไวรับอาสาคนอื่นดีมาก ใครรู้จักจะเอาใจจะรับใช้ด้วยความเต็มใจด้วยความซื่อสัตย์ ลักษณะอย่างหนึ่งของคนเกิดปีนี้คือเป็นคนขี้อายไม่ค่อยสู้หน้าคน ชอบอยู่เป็นที่เป็นทางชอบติดสอยห้อยตามคนอื่น ปีมะเมียธาตุไฟท่านว่ารักสวยรักงามชอบแต่งตัว แต่ข้อเสียก็คือเป็นคนหูเบาเมื่อตอนเล็กๆค่อนข้างจะอาภัพโชค แต่เมื่อตอนขึ้นเป็นวัยกลางคนจะเป็นคนมีเจ้าเสน่ห์ค่ะ คนที่เกิดปีมะเมียเกิดกลางวันไม่สู้จะดีจะมีความลำบาก คนเกิดปีมะเมียเกิดกลางวันไม่สู้จะดี จะมีความลำบากในการเลี้ยงชีพถ้าเกิดเวลากลางคืนจะดีมากจะได้เป็นที่ปรึกษา ชอบอนุเคราะห์คนอื่นผู้ใดที่เกิดปีนี้จะไปตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ที่ใดๆก็ตามให้พึงนำดินดำหรือทรายไปใส่โคนต้นตะเคียนหรือต้นกล้วยหรือหาต้นกล้วยมาปลูกในทิศตะวันออกทิศเหนือบ้านเรือนที่ตนอยู่จะเป็นสิริมงคลมากค่ะ ถึงแม้ว่าภาพรวมในดวงของ คนเกิดปีมะเมียในปี 2563 ดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่เราก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาทและรอบคอบ ขอให้หมั่นทำความดีมีน้ำใจให้กับคนรอบข้าง ทำบุญทำทาน ถือศีลภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ ทำแต่ความดี ตามหลักคำสอนของแต่ละศาสนาค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็จะสามารถผ่านอุปสรรคนั้นๆไปได้ด้วยดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คนไหนที่เกิดปีมะเมียก็ให้เม้นไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมทางช่อง ต้นข้าวแชร์ข่าวแชร์ดวงค่ะ คอยติดตามผลงานของช่องคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ